ลูกค้า FCI Used Car ครับผม วันนี้ผมมีรถตีเทิร์นของที่ร้านมานำเสนอ 1 คันนะครับผม คันนี้นะครับราคาถูกกว่า iPhone แพงกว่าทอง 1 บาทนิดหน่อยนะครับผมถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 บางยี่ห้อ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 1 ทุกยี่ห้อแน่นอนนะครับผม คันนี้คือ HONDA CITY TYPEZ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน 2 มือในเล่มญาติกันไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ปี 2002 ภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคัน ได้เป็นเครื่อง VTEC ได้เป็นตัวสุดท้ายของบอดี้รุ่นนี้แล้วนะครับผม เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ ช่วงล่างพอได้นิ่มเงียบอยู่นะครับ ลงหลุมอาจจะมีกุ๊กกักบ้างเล็กน้อยทั่วไป สีสันโดยรวมเงาฉ่ำทั้งคันมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับ อาจจะมีรอยแดดเลียบ้างนะครับผม ตามคลิปที่ท่านได้เห็นเลย รถเป็นรถตีเทิร์นมาไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้น ไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นขายตามสภาพ ภาษี 67 เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดทุกอย่างนะครับ เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ ถ้าใครซีเรียสจะเอาไปซ่อมเติมบำรุงอะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ขายให้ในราคาโคตรถูกดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าให้ลูกให้หลานคุณเดิน นั่งจักรยานนั่งมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนต่อไปนะครับผม ราคา 49,900 บาทเท่านั้น 49,900 บาทเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานมีการแตกลายงาของหนังตามการใช้งานทั่วไป พวงมาลัยเป็น power เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานแอร์เย็นฉ่ำราคานี้โคตรถูกดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่อค้าแม่ขายตามตลาดนัด ซื้อไปขนของขนข้าวขนแกง ไปขายตามตลาดนัดดีกว่าการขนขึ้นมอเตอร์ไซค์แน่นอน อัตราซ่อมบำรุงก็ไม่แพงสำหรับรถรุ่นนี้ เกียร์ถ้ามีปัญหายกทิ้งก็แค่ประมาณ 7-8,000 บาท เครื่องตัวหนึ่งประมาณหมื่นนิดๆนะครับ แต่คันนี้สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะคะขายให้ตามสภาพแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ สามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ได้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้ แต่ก็ขับขี่ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ขับมาไกลเหมือนกันนะครับคันนี้ นี่นะฮะเอามาเทิร์นรถของที่ร้านไปนะครับ เราก็เอามาขายให้แบบนี้เลยนะครับ เราแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้น หลุมอะไหล่สวยงามไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำแน่นอนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ จากลูกค้านะครับผมและได้เป็นเครื่อง VTEC ราคาไม่แพงนะครับ ลองคิดลองคำนวณดูแต่อย่าคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับรถราคาแค่นี้เอาไปขายซากก็ได้หลายหมื่นบาทแล้วนะครับผมนี่นะฮะลองดูนะครับ ใครที่หารถใช้งานราคาถูกๆจัดมาให้แล้วนะครับ อย่าคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับ คุณก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าราคามัน make sense แค่ไหนนะครับ ราคาในตลาดก็มีตั้งแต่ซากตั้งแต่ 3 4 หมื่น 5 หมื่น 6 หมื่น 7 หมื่นแล้วแต่คนจะขายแต่เราขายแค่ 49,900 บาทนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ห้องเครื่องก็แบบนี้เลยครับ มีคราบต่างๆ ตามการใช้งานทั่วไป น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะฮะ ช่วงล่างโอเคนะครับผมดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ให้ลูกให้หลานนั่งไปกินขนมดูการ์ตูนบนรถไปโรงเรียนสบายๆนะครับผมไม่ต้องไป ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับตากแดดตากฝนนะครับผมนี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าก็ลองดูนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอนวิทยุเล่น USB เล่นบลูทูธได้ด้วยนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถภายในก็แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ราคานี้ไม่แพงแล้วนะครับ คุณลองคิดดูนะครับ ตีเทิร์นมานะผมตีเทิร์นต่ำกว่า 40,000 บาทนี่นะฮะลูกค้าก็ไม่อยากขายแล้วครับ เป็นคุณคุณจะขายไหมครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานขี่เล่นไม่ดีกว่าหรอครับผมเพราะว่ามันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เอาไปขี่ไปเซเว่นปากซอยยังโอเคกว่าเลยนะครับ นี่นะฮะผมไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะนะครับ ได้กำไรจากรถคันที่แล้วไป คันนี้ก็ขอแค่ค่าดำเนินการเล็กๆ น้อยๆเท่านั้น ราคาอย่าต่อรองกันเยอะนะครับ ขายให้ถูกแล้ว อยากได้ถูกกว่านี้ ผมลดให้ได้ไม่เยอะก็ลองไปดูที่อื่นละกันนะครับผมเราขายแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ อยากได้รถยนต์ในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่บนถนนเนี่ยแพงกว่ารถคันนี้แน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ อยากได้รถแบบนี้ไปใช้งานก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 เห็นคลิปแล้วถูกใจมาดูรถไม่ได้ก็แค่มัดจำมามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านท่านนะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ไกลค่าส่งจะโคตรแพงเลยนะฮะกิโลละ 20 บาทนะครับค่าสไลด์ออนนะฮะกรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆไม่เกิน 50 โลส่งให้ฟรีแต่ถ้าเกินนั้นคิดกิโลละ 20 บาทตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าสไลด์เป็นคนคิดผมไม่ใช่คนคิดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและรถใหม่ๆที่เรานำมาเสนอทุกคันนะครับผมขอบคุณครับ